คุณผู้ชมครับบรรยากาศแบบนี้นะครับหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะฮะแต่ผมสองคนกับน้องเต้เอ้ยน้องอีซี่ เราได้มาเห็นไม่อยากเชื่อเลยครับเนี่ยเชื่อไหมฮะนี่คือมุมหนึ่งส่วนหนึ่งของแฟลตดินแดง อีกท่านหนึ่งที่เป็นแขกรับเชิญของเรานะครับเราบุกมาถึงบ้านของเขาเลยนะครับว่านั่นก็คือบ้านของคุณโชติพงศ์
ค่ะ
ซึ่งคุณโชติพงศ์เนี่ยแกเปิดร้านขาย ของชำ
อ๋อนี่ร้านพี่เขาเหรอ
ใช่ราคาพี่เขาแต่พี่เขาเองเนี่ยด้วยอาชีพหลักของเขาเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาเปิดให้กับคนที่บ้าน
อืม ค่ะ
ส่วนตัวเขาเนี่ยก็ไปรับจ้างทำอย่างอื่นเยอะแยะ
อ
นะครับทำรับจ้างอย่างอื่นเยอะแยะนะครับ
ืม ค่ะก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าหลังจากที่ได้ใช้เกร็กคูไปแล้วเนี่ย
ก็ ครับ
เปลี่ยนแปลงอย่างไร
เรามาพูดคุยกับเขาเลยดีกว่า
ค่ะ
ครับน้องเต้ต้องเรียกเพราะว่าพี่ตั๊กเรียกพี่โชติพงศ์
เรียกพี่โชติพงษ์เหรอ <laughs> target หนูแน่เลยพี่โชติพงษ์ค่ะ
เอ อ
อยู่ไหนล่ะอยู่ไหน อยู่ไหนล่ะคะ
คุณโชติพงศ์ครับคุณโชติพงศ์ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับนี่
เอ๊ะ
คือพี่โชติพงศ์
เดี๋ยวค่ะ
ฮะ
เรามาหาพี่โชติพงษ์ไม่ใช่เหรอคะพี่ตั๊ก
ก็ใช่ไง
อันนี้ลูกพี่เขาหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ไม่ก็พี่ทักเรียกพี่ไง
เอ้า แล้วทำไมอย่างเงี้ย
เอ้าถ้าเกิดพี่ทักเรียกเขาน้องพี่ทักก็อ่อนหน่อยดิต้องเรียกเขาพี่เราจะได้อายุน้อย
ถ้าอย่างนี้คุยเองเลยนะคุยเองกันเลยถ้าจะให้หนูคุยอ่ะต้องเรียกพ่อพี่เขาออกมาคุยแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นถึงจะ
ทำไมอ่ะ
target หนู
เอาคุยอย่างนี้ดีกว่าครับก็คือวันนี้มานี่เดินทางมาถึงที่หลังแฟลตดินแดงต้องใช้คำว่าหลังแฟลตดินแดงนะครับคุณโชติพงศ์ก็
ค่ะ
โทรศัพท์ไปบอกกับทีมงานบอกว่าอยากแชร์ประสบการณ์เพราะว่าของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เหมือนกับคนอื่น
ยังไงอะยังหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอย่างนี้แล้วหนุ่มๆเขาจะมีปัญหาอะไรกันนักกันหนา
ต้องถามเขาว่าคุณโชติพงศ์นั้นมีปัญหาอะไรแล้วก็สุขภาพนั้นทำไมถึงมาใช้ผลิตภัณฑ์ยาเกร็กคูแล้ว สุขภาพดีขึ้นมันดีอย่างไรเป็นแบบไหน
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือที่บ้านผมก็เปิดร้านขายของนะครับแล้วก็ส่วนตัวก็ หารายได้เสริมขับมอเตอร์ไซค์จ้าง
อ
รับืจ้างตัดต้นไม้บ้างทำนู่นทำนี่ครับก็จะ
ม
มีอาการปวดเมื่อยปวดหลังปวดมากเลยนะครับปวดมาก
อืมเพราะว่าขับรถนานๆขับมอเตอร์ไซค์นานๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้ว ครับ ครับแล้วบางทีช่วงบ่ายๆก็ว่างๆเขาก็ให้ไปยกของตัดต้นไม้บ้าง ตามแล้วแต่จะให้เราทำ
ก็คือยังหนุ่มยังแน่นแต่มีกำลังวังชาดีหุ่นร่าง smart ก็เลยมีเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไหว้วาน จากการไหว้วานเลยกลายเป็นอาชีพ
กลายเป็นอาชีพไปโดยปริยาย
ครับอาชีพ ครับ
อะไรแต่ยังบึกบึนอย่างนี้ทำไมถึงได้มีปัญหาปวดเมื่อยอะไรขนาดนั้นทำงานหนักเกินไปหรือไงคะ
ต้องถามเขาว่าเขาทำอะไรว่างวันหนึ่ง
อืม
ก็เช้าก็ตื่นมาขับรถนะครับ ก็สายๆบ่ายๆก็แล้วแต่ครับแล้วแต่ให้ไปทำตัดต้นไม้บ้างทีก็ ขนของช่วยขนของย้ายบ้านรับจ้างไปเรื่อยๆครับทำอย่างนี้มานานแล้วครับหลายปี
อืม
ครับมันก็มีอาการปวดเมื่อยเวลาตื่นเช้ามาปวดหลังมากนอนก็นอนได้น้อยนะครับเพราะว่ามันปวดหลังปวดขาขาตึง เวลาจะเดินอะไรก็แบบทำให้เราไม่สะดวกครับ
โอ้นี่แสดงว่าปวดมากถึงขนาดที่แบบ
ลำบากครับ ครับ
นอนได้น้อยเลยเหรอคะ
ก็นอนไม่ได้ครับปวดหลังอะครับถ้าใครเคยลองเป็นจะรู้ตรงนี้นะครับว่าเวลานอนนี่มันจะปวดปวดแล้วไม่ทำให้เรานอนไม่หลับจะรู้สึกตัวตลอดเวลาครับ
อืม อืม
โอ้เขาเรียกว่าหลับหลับตื่นตื่นหรือว่าตายังหลับแต่ความรู้สึกมันยังรู้สึกตลอดไป
ครับครับ ใช่ใช่ครับประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ เออคือจริงๆบางทีการที่เราใช้แรงงานร่างกายหนักเกินไปอ่ะพวกเส้นประสาทต่างๆอะไรเงี้ยกล้ามเนื้อมันก็เกิดอาการตึง
อืม
ใช่
คนเราคิดเยอะๆมันยังเครียดเลยนะพี่ตั๊ก
อืม
ใช่ครับ
ร่างกายเราก็เหมือนกันพวกกล้ามเนื้อต่างๆที่เราใช้อ่ะมันก็ตึงได้เหมือนกันเหมือนเส้นประสาทนี่แหละมันก็ทำให้เราปวดเมื่อยโอ้ถึงเป็นถ้ารบกวนการนอน
แล้ว ได้ ได้ไปหาหมอหรือว่าไปซื้อยาแก้ปวดหรือยาอะไรต่ออะไรมารับประทานไหม
อ๋อซื้อครับแต่ไม่หายนะครับไม่หายจนมาเจอยาตัวเนี้ยครับเกร็กคูเนี่ยครับ
อืม
อืม
อ๋อจนมาเจอเก๊กคู
ไปรู้จักกับเกร็กคูยังไงรู้จักกันได้ยังไงไหนเล่าหน่อยสิ
คือ เพื่อนของแม่ผมเขาทานอยู่แล้วแม่ก็ทานด้วย
อืม
ก็เลยลองให้ผมลองทานดูแต่คราวนี้ก็กินไปก็เลยลองซื้อมาทานดูนะครับกินไป3-4 วันแรกก็ เลิกเลยครับผมไม่กินแล้วครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
อ้าวเป็นเพราะอะไรฮะ
ปวดหนักกว่าเดิมอีกครับ
อ๋อ
อืม
ปวดหนักกว่าเดิมอีกก็เลยหยุดกินไปพักหนึ่งครับ พักหนึ่งกันครับก็จนมากลับมากินทีก็อยู่วันหนึ่งนั่งดูทีวี
อ
เห็นื
ม
โฆษณามาก็เลยลองโทรไปถามเป็นเพราะอะไร
อืม
เขาเลยบอกว่า ให้กลับมากินต่อไปเพราะแรกๆกินเนี่ยมันจะเป็นปฏิกิริยาของยาตัวนี้
อื
อ๋อ
มันจะส่งผลให้เราปวดแรกๆครับ
ม
โดยฐานะเป็นสามสาวเก๊กคูอ่ะโทรศัพท์ไปเจอคุณหรือเปล่า
ไม่ เอ้ยโทรศัพท์ไปเจอหนูหรือเปล่า ไม่แต่จะบอกว่าพี่เขารอบคอบมากเลยนะเขากินไปช่วงหนึ่งแล้วหยุดกินแต่พอเห็นโฆษณาปุ๊บยังรอบคอบที่จะโทรไปถามว่าเออมันเพราะอะไร
เออ อืม
ใช่ครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากการที่ตัวสมุนไพรที่อยู่ในเกร็กคูเนี่ยเข้าไปปรับสภาพปรับสมดุลในร่างกายเส้นประสาทของพี่ต่างๆที่เคยถูกใช้งานหนักมันเขาเรียกว่าส่วนใดที่สึกหรอเกร็กคูก็จะเข้าไปช่วยปรับช่วยเสริมให้มันแข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้นทำให้ปรับหยินหยางสภาพภายในให้ร่างกายเราคงที่มันก็เลยเกิดเอฟเฟกต์ในการปวดขึ้น
อ
อืมื
ครับ
ม
แล้วพอเขาบอกอย่างนี้แล้วพี่ยังอดทนกินต่อไหม
ก็กินครับก็ต้องลองกลับมากินนะครับ
กินต่ออีกนานเท่าไหร่อะไรยังไงคะ
ก็ประมาณสัก2-3 เดือนนะครับ
อื
ตอนนี้ก็ไม่มีอาการแล้วนะครับ
ม
ไม่มีปวดเมื่อยตื่นเช้ามาก็ไม่เพลีย
อืม
ครับเพราะว่าผมก็สูบบุหรี่ด้วยอะไรด้วย
อืม
อื
แต่ก่อนตานี่ดำกว่านี้ครับเพราะนอนไม่ได้นี่ก็
ม อืม
ดีขึ้นนะครับ
กำลังจะถามคุณโชติพงษ์เลยเพราะว่าในภาพถ่ายที่คุณโชติพงษ์ถ่ายมาให้ทีมงาน
ค่ะ
แล้วก็ นึกว่าคุณเป็นกระเทย
ทำไมอะ
ขอบตาดำเงี้ย
อ๋อ พี่ตั๊กนึกว่าพี่เขาล้างตาไม่หมดเหรอ <laughs> ล้างอายไลเนอร์ไม่หมด
ไม่ใช่แล้วก็พอเห็นแล้วงงไง
ครับ
คือพอเห็นแล้วริมงงมีความรู้สึกว่าเอ้ยตอนที่เขาถ่ายรูปมาให้เราอ่ะเขาหน้าตาเขาแบบเหมือนคนเขียนตาเลยอ่ะแต่พอมาเห็นตัวจริงก็ไม่ใช่อ่ะ
อืม อ๋อซึ่งจริงๆแล้วที่ตาเขาดำเนี่ยเกิดจากการที่เขานอนน้อยพักผ่อนน้อย
ครับ ครับนอนน้อยครับแต่ยอมรับว่ายาดีจริงๆนะครับ
อืม คือหลังจากกินเก๊กคูไปแล้ว
ครับ
แรกๆคือปวด
แรกๆปวดครับ3-4 วันแรกนี่โอ้โห ต้องเลิกอะครับ
อยากถามอาการปวดยังไงอ่ะ
โอ้โหสุดๆนะครับลุกไม่ขึ้นนะครับ
ปวดตรงไหนบ้างคะพี่ที่ปวดเนี่ย
ก็ปวดตรงที่เราเป็นนะครับช่วงหลังแล้วก็ช่วงกล้ามเนื้อขาที่มันตึง
นี่ไงเห็นไหมพี่ตั๊กเรามีปัญหาตรงไหนบางครั้งเนี่ยเกร็กคูที่เข้าไปช่วยปรับสภาพเนี่ยมันก็จะฟ้องตรงนั้นเลยนะเหมือนกับที่เส้นประสาททางด้านหลังที่พี่เขาปวดบ่อยๆมีปัญหาบ่อยๆพอกินเข้าไปมันก็จะยิ่งเหมือน ตอนแรกๆอาจจะคิดว่ามันจะยิ่งเหมือนไปซ้ำเติมแต่จริงๆไม่ใช่มันเข้าไปปรับสภาพแล้วเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทำให้มันดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็ยังปวดอยู่ไหมคะ
ไม่ปวดแล้วครับไม่ปวดแล้วครับ
เห็นไหม
ไม่มีอาการตื่นเช้ามาก็ไม่เพลียไม่อะไรเลยครับ
ต่อไปนี้พี่เขาก็ขับมอเตอร์ไซค์กันได้ตั้งแต่เช้าเย็นๆกันเลย
แต่ก็ยังต้องกินเหมือนเดิมครับเพราะมันดี ครับ
เรียกง่ายๆว่า ขับมอเตอร์ไซค์เอาละผมไม่รู้ละวันหนึ่งจะมีหักแล้วอะไรต่ออะไรแล้วเนี่ยจะเหลือเท่าไหร่ไม่รู้
ค่ะ
ครับ
แต่ถามว่าในรอบ1 เดือน เราต้องซื้อเก๊กคูจำนวน 2,000 บาท
ครับ
คิดว่าคุ้มไหมฮะกับสุขภาพของเราแล้วกับการหารายได้มาเพิ่มเติม
คุ้มครับไงก็คุ้มครับ เพราะว่ากินแล้วมันดี
งั้นอย่างนี้นิดนึงพี่โชติพงษ์ไหนๆเราก็เป็นคนหนึ่งที่เคยมีประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอยากจะฝากไปถึงคนที่เขากำลังอาจจะยัง
ครับ
ประสบปัญหาเหมือนเราอยากจะฝากบอกอะไรกับคนทางบ้านคะ
อ๋อก็ลองทานดูนะครับดีดีจริงๆครับจากประสบการณ์ที่ผมลองทานมานะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับที่มันแปลกๆนะครับคือผมก็ยังรู้ยังน้อยนะครับไอเรื่องอย่างว่าเนี่ย มันก็ปกตินะแต่ว่าพอกินเข้าไปแล้วมันดีกว่าเก่าอะ
อ้าว
แต่ลองดูเองนะครับผมก็ไม่ค่อยกล้าพูดนะครับ
บอกว่าไม่กล้าพูด
ได้นะลองดู
พูดไปครึ่งหนึ่งแล้ว
เอ๊ยยังไง
อีกครึ่งต้องลองดูครับอีกครึ่งต้องลองดูเองครับ
เอ๊ยยังไงปกติเขากินไปแล้วต้องหาที่ลงหรือยังไง
แหม
มันเป็นแบบนี้ไงน้องเต้อย่าง
ก็มันดีจริง
ที่น้องเต้รู้ว่าอย่างที่น้อง อีซี่
Easy ค่ะ easy
อย่างที่อีซี่รู้เนี่ยก็คือว่าเรื่องระบบการหมุนเวียนของเลือดไง
ค่ะ
พอ เล่าให้คุณพี่เขาฟัง
จริงๆแล้วเนี่ยที่พี่โชติพงศ์บอกว่าอะไรอะไรของพี่เนี่ยมันดีขึ้นก็เพราะว่าตัวเกร็กคูเนี่ยเข้าไปช่วยในเรื่องของการบำรุงเลือดบำรุงสุขภาพร่างกายของพี่ให้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ
เขาถึงบอกว่า ถ้าคนเราเนี่ยร่างกายดีสุขภาพดีมันดีภายในอ่ะมันก็บ่งบอกออกมาถึงภายนอก
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับบางครั้งเนี่ยเราป่วยเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเรามัวแต่รักษาภายนอกอย่างเดียวแต่ไม่รักษาภายในมันก็ลำบากเหมือนกันนะ
ใช่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยปวดหัวตัวร้อนอะไรเนี่ยยังรู้นะตัวร้อนไม่สบายรู้ว่าเราเป็นไข้แต่สุขภาพภายในอ่ะมันฟ้องออกมาไม่ได้แล้วเราก็มุดมุดมุดเข้าไปดูไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่าข้างในเราป่วยเป็นอะไร
เอาละครับนะฮะวันไหนแล้ววันนี้นะครับเราเดินทางมาถึงแฟลตดินแดงแล้วมาดูบรรยากาศที่หลังแฟลตดินแดงนะครับเรียกว่าถึงแม้ว่าจะมีเสียงรถวิ่งไปวิ่งมานะครับแล้วก็มีเสียงของคนทำกับข้าวบ้างอะไรบ้างนั่นก็คือเป็นช่วงตลาด
เขาเรียกว่า
แต่อยู่ข้างหลัง
ใช่ อันนี้ก็เป็นสภาพแวดล้อมภายในบริเวณดินแดง แล้วก็เอาบรรยากาศมาฝากกัน
เอาละครับ
แต่สำหรับคุณผู้ชมที่นั่งดูอยู่ทางบ้านตอนนี้นะคะ ก็อย่ารอช้านะคะ ถ้าอยากมีสุขภาพดี ฟิตปึงปัง ขี่ได้ทั้งเช้าทั้งเย็นเหมือนพี่โชติพงศ์นะคะ ก็รีบยกหูโทรศัพท์แล้วก็โทรมาตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่ตามข้างล่างนี้เลยนะคะ
ครับ
สำหรับวันนี้นะคะเกร็กคูปกติในราคา 500 บาทต่อ 1 กล่อง แต่วันนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ 4 กล่องแถมให้ไปเลย 1 กล่องเป็น 5 กล่องในราคา 2,000 บาทค่ะ
สุดยอดพิเศษขนาดนี้นะครับต้องรีบกันหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าถามว่าของมีจำนวนจำกัดไหมเรามีนะครับตลอดเรียกว่าตลอด ที่ท่านต้องการอยากจะให้อายุพัฒนาของท่านนั้นยืนยาวและมีกำลังวังชาแข็งแรงนะครับ อย่างที่คำพูดที่ว่าเกร็กคูแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับเพื่อสุขภาพของคุณนะครับเกร็กคูตอบโจทย์ได้ครับโทรมาครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้อยู่แล้วนะครับวันนี้เราสามคนนะครับต้องเราสองคนและทีมงานทั้งหมดของเกร็กคูนั้นต้องขอขอบคุณคุณโชติพงศ์มาแล้วก็ไม่เสียเที่ยวนะครับ
ใช่แล้ว และกล่องที่อยู่ในมืออีซี่นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้เอามาขายนะคะ เพราะว่าเอามามอบให้เป็นพิเศษสำหรับพี่โชติพงศ์ค่ะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่มากนะค
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ะ